ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดค่าตัวลำไยไหทองคำหนึ่งคืนวิ่งกรุงเทพมหานครสามงานเนี่ยครึ่งล้านกันเลยทีเดียวนะครับล่าสุดครับทุกคนทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับสำหรับค่าตัวของลำไยไหทองคำและตอนนี้ครับทุกคนทางด้านเจ้าภาพเนี่ยก็ยังไม่ได้มีโทรมาแคนเซิลแต่อย่างใดนะครับนายห้างได้เปิดค่าตัวลำไยครับโชว์หนึ่งงานเนี่ยงานละหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับในกรุงเทพมหานครได้ค่าตัว สองแสนสี่หมื่น บาททีเดียวครับลำไยรับสูงสุดสามงานครับทุกคนในกรุงเทพนะครับก็ปาไปแล้ว หกแสนแปดหมื่น โอ้โห เยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนซึ่งตั้งแต่มีข่าวเนี่ยยังไม่โดนแคนเซิลงานแต่อย่างใดมีแต่ติดต่อเข้ามาเพิ่มนั่นเองครับทุกคนตอนนี้คิวงานของลำไยไหทองคำเนี่ยไปแล้วถึงปีเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองครับหรือว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับยาวเหยียดเลยทีเดียวนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางด้านไทยรัฐบันเทิงนั่นเองที่ได้เข้าไปสัมภาษณ์นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าวิ่งคืนนึงเนี่ยในกรุงเทพมหานครสามงานครับทุกคนก็ปาไปแล้วครึ่งล้านหกแสนเกินครึ่งล้านครับทุกคน หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นเองครับเรียกได้ว่าหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายครับทุกคนกับประเด็นที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าเป็นดราม่าเนี่ยในห้างประจักษ์ชัยครับทุกคนก็สั่งพักงานน้องบอสแดนเซอร์ไปก่อนแล้วก็ให้แดนเซอร์ท่านอื่นเนี่ยมาทำงานแทนในช่วงนี้นั่นเองครับทุกคนคงจะให้กระแสเนี่ยซาซาก่อนนะทุกคนถึงจะได้ เรียกตัวกลับมานั่นเองครับ อย่างที่บอกครับว่าเป็นกระแสสังคมแบบนี้นะครับมี feedback ยังไงบ้างที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ทางด้านค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ดได้มีการปล่อยเพลงลำไยไหทองคำออกมาครับทุกคนก็มีทั้งกระแสที่เข้าไปโจมตีบ้างและกระแสที่ชื่นชมในผลงานของน้องบ้างนั่นเองครับและอัปเดตล่าสุดนะครับทุกคนทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยสั่งทีมกฎหมายดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทอดีตแฟนสาวของบอสแดนเซอร์ชายนะครับเนื่องจากว่ามีสัญญากับอีกฝ่ายว่าห้ามเผยแพร่เรื่องราวที่ทำให้ศิลปินเนี่ยเสียหายแถมยังได้รับเงินสดไปแล้วสองล้านบาทไทยนะครับดันไม่จบแล้วก็ไปส่งข้อมูลให้เพจต่างๆพร้อมโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวปรเข้าใจว่าความแค้นมันสุมอกแต่งานนี้นะครับไม่คุ้มเสียแน่นอนลำไยไหทองคำนั่นเองครับทุกคนก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้าน แฟนสาวนะครับทุกคนของทางด้านน้องบอสนะอดีตแฟนสาวเนี่ยได้ออกมาให้ข้อมูลกับทางด้านรายการของพี่หนุ่มกรรชัยเนาะต่างๆนั่นเองครับซึ่งในสัญญาอันนี้เรายังไม่ทราบว่าสัญญาเนี่ยเป็นยังไง นะครับเห็นบอกว่าน้องเนี่ยอยากจะมาออกรายการโหนกระแสด้วย นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องมาว่ากันอีกว่าสัญญาที่น้องไปเซ็นเนี่ยนะครับทุกคนน้องโมอดีตแฟนแฟนสาวของน้องบอสเนี่ยไปเซ็นเนี่ยเขาเขียนว่ายังไงบ้างนะครับทุกคนแล้วก็น้องได้ส่งข้อมูลไปให้ทางด้านเพจอื่นๆจริงหรือเปล่า นะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องมารอเนาะแล้วก็ให้กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยจัดการนั่นเองซึ่งในห้างก็เผยว่าเตรียมฟ้องหมิ่นประมาทอดีตแฟนสาวของ น้องโมเอ่อของน้องบอสนะครับแดนเซอร์นั่นเองครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็นำเรื่องราวนะครับของค่าตัวลำไยไหทองคำเนี่ยมาฝากทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับแล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่าน้องมีทั้งงานพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆด้วย เท่าที่พวกเราเข้าไปดูกันเท่าที่อิ่มเข้าไปดูกันตอนนี้มีเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอม แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของเสื้อผ้ายี่ห้อหนึ่งแล้วกันครับทุกคนซึ่งหลายคนก็คงจะเห็นว่าตอนนี้น้องลำไยเนี่ยถูกขึ้นป้ายเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆจะมีผลกระทบหรือเปล่าซึ่งอันนี้พี่มองว่า ในเรื่องของ ไม่รู้สินะทุกคนสังคมทุกวันนี้ก็นะค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามีจะมีผลกับงานพรีเซนเตอร์น้องหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราเห็นว่าน้องก็มีงานพรีเซนเตอร์เข้าเยอะแยะมากมายในบิลบอร์ดในในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็จะเห็นรูปของลำไยไหทองคำเนี่ยขึ้นเพียบเลยเนาะแต่ทีนี้พอมีข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยซึ่งน้องก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับทุกคนว่าคือน้องไม่รู้ว่าบอสกับแฟนอดีตแฟนเนี่ยยังคบกันอยู่ก็เลยได้มีการพูดคุยกันนะครับเหตุผลนี้อาจจะทำให้ลำไยไหทองคำเนี่ยมีผลกระทบน้อยลงหรือเปล่าจากข่าวหรือว่าจากกระแสสังคมนะทุกคนซึ่งที่เข้าไปโจมตีน้องตอนนี้ก็ มีสองเสียง ต้องบอกแบบนี้ว่ามีสองเสียงมีทั้งกระแสที่ด้านแบบเข้าใจลำไยแล้วก็มีกระแสที่ไม่เข้าใจลำไยนะครับทุกคนอุ้มมองว่าในเรื่องของผลงานอะไรต่างๆก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากนะครับทุกคนเกี่ยวกับการโทรมาแคนเซิลงานอะไรต่างๆกระแสเนี่ยเหมือนกับดีด้วยซ้ำหรือเปล่าอันนี้เพราะว่าทางด้านในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำถึงขั้นว่าปล่อยเพลงออกมาเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเพลงใหม่ของลำไยเมื่อวานนี้กันบ้างครับทุกคนซึ่งปล่อยออกมาชื่อเพลงลองดูดิเออนะครับ เพลงลองดูดิเออเนี่ยปล่อยออกมาในช่องไหทองคำเรคคอร์ดโอ้โห ปล่อยออกมาแป๊บเดียว ติดห้าในมาแรง ตอนนี้ติดห้าในมาแรง นะครับทุกคน สุดไหมล่ะ ติดห้าในมาแรง อึ้งไปเลยสิครับทุกคนหลังจากที่เพลงของลำไยเนาะที่มีการปล่อยออกมาเนี่ย หลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นจะติดในมาแรงแต่รอบนี้ติดห้าในมาแรงครับทุกคนก็ก็นี่แหละต้องลองไปดูเอาว่าสุดยอดแค่ไหนนะครับทุกคนเนาะแล้วก็มีมองว่ากระแสเนี่ย อาจจะดีด้วยซ้ำหรือเปล่า นะครับทุกคนนะเกี่ยวกับประเด็นนี้ นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างในส่วนตัวของอิมมองว่าผลกระทบก็คงจะมีบ้างแหละนะครับทุกคนก็คงจะมีบ้างแหละที่เกิดขึ้น เนาะ ก็คงจะมีบ้างแต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูอีกทีว่า นายห้างเขาจะมีการแก้เกมยังไงไม่เชื่อว่านายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเขาฉลาดอยู่แล้วนะเขาฉลาดอยู่แล้วในการแก้เกมอะไรต่างๆนะครับ ปังมากปังมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิมด้วยเนาะ นะครับเพลงติดห้าในมาแรง ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างเมื่อวานนี้ที่เข้าไปดูเนี่ยประมาณหลักหมื่นวิวตอนนี้ สามแสน กว่าวิวแล้ว นี่แหละสังคมให้ความสนใจนะครับกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ แล้ว feedback จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องมารอติดตามกันมารอดูรุ้นว่าน้องโมแฟนเก่า ของน้อง บอสเนี่ยจะออกโหนกระแสหรือเปล่า นะครับ นะ อ่ะโอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจครับให้กับอุ้มอิ่มด้วยเนาะเดี๋ยวมีอะไร feedback ต่างๆความคืบหน้าต่างๆเดี๋ยวเรามารอดูกันแต่ว่าตอนนี้ ค่าตัวของลำไยคืออึ้งอ่ะ น้องวิ่งสามคืนได้แบบโอ้โหรายได้เยอะมากๆเนาะทุกคนนะปังมากๆสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจครับให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิ่มข่าวกระแสนะครับเนาะอึ้งเลยนะฮะทุกคนวันนี้กระแสแบบดีมากเลยนะคลิปนี้เป็นกำลังใจกับอิ่มด้วยนะครับ